สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องวัดความดัน ระบบ digital ที่แบบที่ใช้รัดต้นแขนนะครับ รุ่นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะเป็นอุปกรณ์วัดความดันที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมแทนอุปกรณ์วัดความดันที่ใช้แบบแมนนวลนะครับ เป็นระบบ digital ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีระบบ การบันทึกข้อมูลที่เราสามารถเรียกใช้เรียกดูข้อมูลได้นะครับ เรามาดูกันว่าองค์ประกอบและส่วนประกอบและวิธีการตั้งค่าเครื่องวัดความดันตรงนี้เป็นยังไงบ้างมาดูกันครับ ครับสำหรับเครื่องวัดความดันระบบ digital หรือ Electronic Blood Pressure Monitor ที่ใช้วัดที่ต้นแขนนะครับ ยี่ห้อที่ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับรุ่นที่จะแนะนำตัวนี้เป็น รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตามท้องตลาดอาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างออกไป แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานที่เรียกว่าระบบ digital ก็ การเซตค่าตั้งค่าอะไรก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นักนะครับ ในกล่องนี้ซื้อมาแล้วมีอะไรบ้างนะครับออกไป นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ตัวเครื่อง ใส่มาในถุง แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าพันรัดต้นแขนนะครับ หรือเรียกว่าคัพนะฮะคัพ นะแล้วก็จะมี ข้อต่อตัวนี้ครับ อืม เป็นสายนำอากาศนะครับนะก่อนใช้เรา ก็มา เสียบเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็กดใช้งาน นะ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนี้สายชาร์จนะครับ สายเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ เราจะเสียบ ชาร์จไฟนะครับ กรณีที่เราไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เราเสียบชาร์จไฟช่องนี้นะครับ นะแล้วก็ ช่อง ยู เอส บี ตัวนี้จะไปเสียบที่ปลั๊กนะครับ นะปลั๊กแต่ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ใช้กระแสไฟ หก โวลต์นะครับ ถ้าไปเสียบปลั๊กต้องมีตัวแปลงกระแสไฟ หก โวลต์ให้ด้วยนะถ้าไม่มั่นใจก็อย่าใช้ ครับ อย่าใช้ แนะนำไม่ใช้แบตเตอรี่ดีกว่านะครับ แบตเตอรี่เครื่องนี้ใช้แบตเตอรี่ เป็นถ่าน สาม เอ นะครับ สี่ก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เรียบร้อย ติดเครื่อง พร้อมใช้งาน นะ ก่อนใช้งานนะครับ มาแนะนำวิธีการเซตค่าก่อน การเซตค่าเนี่ย ปุ่ม S คือเซตค่านะครับ ค่าคือ System นะครับ การตั้งระบบ ปุ่ม S คือการ เซตระบบนะครับ ปุ่ม M เป็น Memory นะครับ Memory กดเพื่อดูค่าความดันที่ผ่านมานะครับ การเซตค่าให้กดที่ปุ่ม S นะครับนะถ้ากดครั้งแรกครั้งเดียวอย่างนี้นะครับ นะตัวที่โชว์มาก็จะเป็นรูปคนแล้วก็มี นะฮะเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนมีเจ็ดสิบห้านั่นก็เป็นวันที่วันเดือนปีนะครับนะ ถ้ากดอย่างนี้ยังวัดยังตั้งค่าอะไรไม่ได้นะครับ กดปิดก่อน การตั้งค่าก็ต้องกดปุ่ม S ค้างครับ กดปุ่ม S ค้าง สาม วินาที นะ สามวินาทีแล้วปล่อยเนี่ย ภาพคนที่มีหมายเลขหนึ่งแวบๆนี้นะครับ มันจะกระพริบขึ้นนะครับ การตั้งค่าก็คือ ต้องกดเลื่อนหาค่าที่ต้องการนะครับ นะครับ กดที่ปุ่ม M นะครับ กด M นะครับ มันจะเลื่อน คนที่หนึ่งและคนที่สอง นะครับ ถ้าจะเอาคนที่หนึ่งกด S นะครับ ก็จะไปกระพริบต่อที่ สองศูนย์หนึ่งห้า หมายความว่า ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็คือปีนี้แหละ ถ้าเราจะเลื่อน หรือเปลี่ยนค่าปีพศเราก็กดที่ปุ่ม M นะครับ มันจะเลื่อนขึ้นนะครับ เป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไม่มีเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับ สองพันเก้าสิบเก้า แต่เนี้ยผมไม่เลื่อนเพราะว่ากว่าจะกลับมาอีกนานนะครับ ผมก็โอเคที่ สองพันสิบห้า นะครับ มันก็จะไปกระพริบต่อที่เดือนนะครับ เดือนเจ็ดกรกฎาคมนะครับ อ่า เดือนเจ็ด ถ้า เปลี่ยนเดือนกดที่ M นะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นเหมือนเดิมเป็น แปด สิงหาเก้ากันยาไปเรื่อย ถึง สิบสอง ว่าเริ่มต้นใหม่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ ผมกด S ที่โอเคกรกฎามากระพริบต่อที่วันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบห้า อ่า วันนี้ไม่ใช่วันที่ สิบห้า วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ผมก็จะเปลี่ยนวันที่นะครับ ก็กดปุ่ม M เลื่อนขึ้นไป ให้มันย้อนกลับ มันวันที่มันจะไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลย แล้วก็มาเริ่มต้นหนึ่งใหม่ วันนี้วันที่ สิบสาม โอเค ผมโอเคที่ สิบสาม กดปุ่ม S ต่อไปเป็นการเซต เวลานะครับ เวลาตอนนี้ สิบสี่ ห้าสี่ นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็กด M เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเอาแค่ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีใช่ไหม โอเค ห้าสิบสี่นาที โอเค แล้วมันจะมาเปลี่ยนมาเป็น พี เอ off นะ พี เอ กับ off พี เอ off หมายความว่า พี เอ เนี่ยจะเป็นค่าความดันหน่วย กิโลปาสกาลนะครับ กิโลปาสกาล off ก็คือเราจะ off กิโลปาสกาลนะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือค่ามิลลิเมตรประหลอด แต่เนี้ยถ้าเรากดโอเคที่ off โอเคที่ off นะครับ เราจะใช้ค่ามิลลิเมตรประหลอดนะ เพราะส่วนใหญ่เราก็ใช้ค่ามิลลิเมตรประหลอดกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ off ที่กด off นะครับ โอเค off นะ จบการตั้งค่านะครับ นะครับ อันนี้คือค่าความดันของผมนะครับ ที่วัดไปก่อนหน้านี้นะครับนะ กด M ครั้งแรกปุ๊บ มันจะโชว์ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะ จะเห็นเป็นรูปคนที่หนึ่งนะครับ คนที่หนึ่งนะครับประมาณนั้น นะ กด M ครั้งแรกปุ๊บมันจะโชว์ค่าขึ้นมาค่าแรกจะเป็นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเป็นค่า ความดันสามครั้งสุดท้ายที่ผมวัดไปเนี่ยเอามาเฉลี่ยโชว์มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เจ็ดสิบห้า ค่าความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า เป็นค่าชีพจรนะครับชีพจรที่ หกสิบห้า ชีพจรก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ หกสิบห้า ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็เป็นค่าความดันตัวบนก็คือ systolic นะครับ เจ็ดสิบห้า เป็น diastolic นะครับหน่วยวัดก็มิลลิเมตรประหลอดนะครับอันนี้ค่าเฉลี่ย ถ้าเรามาดู ว่าครั้งหลังสุด ความดันอยู่ที่เท่าไหร่กดที่ M ครับ ปึ๊บมาค่าจะเปลี่ยนไปนะครับดูที่เลขหนึ่งหน้าหัวใจนะครับ เลขหนึ่งหมายว่าครั้งล่าสุดครั้งแรกเนี่ย ความดันผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด นะชีพจรอยู่ที่ หกสิบสอง ครั้ง ต่อนาทีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เป็นค่า systolic คือ ที่มีสองค่าเพราะว่าหัวใจของเราเนี่ย นะหน้าที่ของมันก็คือบีบ หัวใจเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับจังหวะบีบ แล้วก็มีจังหวะคลายนะฮะจังหวะบีบเรียกว่า systolic นะครับนะความดันจะสูงขึ้นนะ แล้วพอสูงขึ้นถึงจุดหนึ่งมันก็จะคลายตัวนะคลายตัวจนจุดที่ต่ำสุดของมันก็คือ ค่า diastolic เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ systolic กับ diastolic นะครับ นะ อันนี้ค่าที่หนึ่งนะครับผมกดอีกครั้งหนึ่งนะ จะเป็นค่า ความดัน ครั้งที่สองก่อนหน้านี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เจ็ดสิบแปด นะครับและชีพจร หกสิบหก อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ กดปิด อ่ามันก็โชว์ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เก้าสิบเก้า ค่านั่นแหละครับ ผมเพิ่งวัดไป เจ็ดแปด ค่านะครับนะ ปิดปุ๊บนะครับกดครั้งแรกปุ๊บจะโชว์ค่าเฉลี่ยนะครับ อยากรู้ว่า ครั้งก่อนๆที่วัดไปค่าเท่าไหร่กดเลื่อนไปดูนะครั้งที่หนึ่งวัดเมื่อไหร่ครั้งที่สองวัดเมื่อไหร่ครั้งที่สามวัดเมื่อไหร่ วัดเมื่อไหร่ดูที่นี่ครับ นี่ครับหก ยี่สิบห้าก็คือวันที่ยี่สิบห้าเดือนมิถุนา เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีนะครับ ความดันของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เจ็ดสิบสอง ชีพจร หกสิบเจ็ด ต่อไปก็จะเป็นวิธีการใช้เครื่องวัดความดันนะครับ เอามาดูที่กราฟ นะ การวัดนะครับ อันนี้เป็น เครื่องวัดความดันแบบใช้ผ้าพันรัดต้นแขนนะครับ ตามรูปร่างเลยนะครับ เราก็จะสอด คัฟตัวนี้นะครับ สอดคัฟตัวนี้นะครับ เอามือสอดเข้าไป โดยให้สายเนี่ย ตัวนี้ก็จะเขียนว่า artery ใช่ไหมครับ artery แปลว่าหลอดเลือดแดง ให้สายตัวนี้อยู่ในแนวเดียวกับหลอดเลือดแดงนะครับ แล้ว นะครับ ให้ขอบคัฟเนี่ยมันจะมีข้อมืออยู่เนี่ยนะฮะ ข้อมือเนี่ย ให้ข้อมือตรงเนี้ยกับคัฟเนี่ยมีระยะห่าง ประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ พันคัฟให้กระชับพอดีนะครับ อ่ะผมจะ ผมจะพัน อ่ะผมใส่คัฟไปที่แขนแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกว่า ให้สายตรงนี้อยู่ในแนวเส้นเลือดแดงนะครับ เส้นเลือดแดงเรารู้ได้ไงว่าเส้นเลือดแดงอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็จับชีพจรนะครับนะที่แขนเนี่ยจะมีจุดที่เป็นชีพจร ชีพจรก็คือจุดที่มี สัมผัสได้ถึงหลอดเลือด ถ้าเป็นเลือดแดงเนี่ยเส้นเลือดมันจะเต้นตุ๊บๆนะครับ ถ้าเป็นเลือดดำเนี่ยมันจะไม่เต้นนะครับ ว่า หัวใจเนี่ยมันจะเต้นตามจังหวะของหัวใจนะครับ หลอดเลือดแดงนะครับ ที่แขนเราเนี่ยให้สังเกตที่นิ้วก้อยนะครับ หลอดเลือดแดงมาอยู่แนวเดียวกับ แนวเดียวกับนิ้วก้อยนะครับ ตรงข้อพับตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสายตัวนี้ควรจะอยู่ในแนวหลอดเลือดแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ เหนือข้อพับห่างจากข้อพับตรงนี้นะครับ ขอบผ้าเนี่ยขอบคัฟเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เซน นะครับ แล้วก็ คัฟตัวนี้ให้อยู่แนวเดียวกับ อยู่ในระดับหัวใจนะครับ การวัดง่ายๆครับ เราจะกดที่ ปุ่มนี้ครับ กดทีเดียว อ่าแล้วเครื่องมันก็จะวัดนะครับ เครื่องมันจะเป่าลมเข้าทางท่อนะครับ ไปที่คัฟนะครับ คัฟก็จะบีบรัดต้นแขนเรา ไปถึงจุดสูงสุด พอถึงจุดสูงสุดมันก็จะปล่อยลมออกมา เครื่องมันก็จะจับสัญญาณการเคลื่อนไหวของหลอดเลือดแดงเรา แล้วก็วัดค่าเป็นความดันออกมานะครับ นะค่าสูงค่าต่ำเนี่ย นะ มันก็บ่งบอกอะไรบ้างนะครับนะครับ อย่าง systolic ก็เป็นจังหวะที่หัวใจบีบตัวนะครับ ช่วงจังหวะหัวใจบีบตัวเอาเลือดไปเลี้ยงร่างกายของเรานะครับ diastolic คือจังหวะที่หลังจากบีบแล้วก็คลายตัวถูกไหมครับ หัวใจคลายตัวก็จะเป็น diastolic นะครับ ความดันผมขึ้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบหก นะครับ อยู่ในแถบสีเขียว แถบสีเขียวเหลืองแดงเนี่ยบอกว่า ระดับความดันอยู่ระดับไหน สีเขียวก็ เป็นช่วงความดันปกตินะครับนะถ้าขึ้นมาถึงเหลืองเนี่ย นะก็จะ เริ่มสูงแล้ว แต่ถ้าความดันถึงสีแดงก็ถือว่าเป็นความดันสูงที่จะต้องไปพบแพทย์แล้วนะครับนะความดันผม หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบหก ชีพจรอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็คือหัวใจเต้น เจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาทีนะครับนะ อันนี้ก็คือการวัดค่าความดันนะครับ กับปัญหาที่คนเป็นโรคความดันสูงเนี่ย มักจะเป็นใน ผู้สูงอายุนะคนที่สูงอายุก็ใช้ชีวิตมาเยอะนะครับใช้เส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำอะไรมาเยอะนะครับ พอใช้ชีวิตมาเยอะเนี่ย ก็มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเยอะมากขึ้นนะครับทำให้เส้นเลือดเรา นะครับเดิมที่มีความยืดหยุ่นก็อาจจะมี ขาดความยืดหยุ่นนะฮะเส้นเลือดแข็งจากคอเลสเตอรอลไปเกาะตามผนังหลอดเลือดบ้าง หรือเลือดหนืดจาก มีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับในคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเลือดหนืดทำให้ หัวใจต้องออกแรงบีบมากขึ้นนะฮะเป็นเหตุให้เกิด ความดันสูงขึ้นนะครับก็เลยถ้ามันสูงมากถึงระดับที่ว่าเรียกเป็นเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ก็คือต้องไปพบแพทย์เพื่อหาวิธีทางเยียวยารักษานะครับ หวังว่าข้อมูลที่ได้รับวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านนะครับไม่มากก็น้อย สำหรับผมก็ขอแนะนำให้ทุกท่านนะครับมีเครื่องวัดความดัน ติดบ้านไว้เป็นประจำนะครับว่า โรคความดันโลหิตสูงกับผู้สูงอายุ นะฮะมักจะเป็นของคู่กันเพราะฉะนั้นเรามีเครื่องวัดความดันติดบ้านไว้เป็นประจำเนี่ยถือว่าเออเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะไรเนี่ยเอาเครื่องวัดความดันมาวัดไว้ก่อนเลยนะครับนะเป็นสัญญาณชีพขั้นพื้นฐานที่ไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ต้องวัดไว้ก่อนนะครับวัดความดันวัดประหลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องวัดความดันติดบ้านไว้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับบ้านที่มีสมาชิกในครัวเรือนอยู่หลายคนนะครับแนะนำให้ จดบันทึกตัวนี้จะบันทึกค่าความดันได้สองคนในคนที่หนึ่งและคนที่สองนะครับ แต่ละคนเนี่ยสามารถบันทึกค่าได้ถึงเก้าสิบเก้าค่าแต่ถ้ามีคนที่สามที่สี่ที่ห้าขึ้นไปเนี่ยเราจะทำให้เรา งงกับข้อมูลที่อยู่ในเครื่องเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นแนะนำให้มีการจดบันทึกนะครับในกระดาษนะครับว่า เเราได้ทำการวัด เมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะครับแล้วก็ช่วงที่วัดอาการของคนที่วัดเนี่ยผู้ป่วยเนี่ย มีอาการเป็นยังไงเช่นเป็นลมหน้ามืดหรือช่วงเช้าที่วัดเป็นปกตินะ ค่าความดันมันก็จะต่างกันไปนะครับก็ขอแนะนำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับนะก็โปรดติดตามคลิปอื่นที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพของท่านนะครับขอบคุณครับ